ดอกของแม่บ่แม่นของลูกดอกของแม่นี่แม่บ่มี
อ๋อ อืมโดยโดย
เบิดเท่านั้น
อืมโอ้ยตาสงสารกินฮอดลุงพรเยอะ
ขึ้นฮอด
ว่าผมไหมเอาดังๆไหมกล้องลุงพรเบิ่ง
ลุงพรร้านโชคไส้ขินฮอดลุงพองแห้ง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกหมองสุบอนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกไก่นะพี่น้องไก่จะลูกชิ้นไม่ใช่พี่น้องนี่ตั้งลงตั้งลายนี่เอาติดตามตอนต่อไปพี่น้องส่วนคนอยู่ข้างๆนี่รับพี่น้องเมื่อยเพียส่วนไปหาเขียดพี่น้องหาเขียดหากนมาเบิ่งเขียดให้เพิ่นก่อนหักบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปซะบ่จ๊ะเออเขียดหน่อยพี่น้องเขียดโม่เขียดหน่อยนั่น
บ่ได้หักขา
มาหาข่าวบ่ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้หักแล้วจ้ะ
อืมปนปันเป็นกันปนกันพี่น้องเนาะลิ้น <laughs> กำลังสิไปเมื่อหน้าเนาะของน้องโชคชัยพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องฮอดหน้าน้องโชคชัยแล้วมี
สวัสดีพี่น้อง
เออสบายดี
วันนี้เฮากะสิมาถ่ายคลิปคือเก่าเนาะ
<laughs> เจ้าไปใช้มาเมื่อกี้นี่
แต่ เมื่อกี้นี่ไปส่งพ่อมาเนาะ
พ่อเป็นหยัง
พ่อไปโรงหมอเนาะ
เออเราเราไข่
พ่อก็ เจ็บป่วยท้อง
เจ็บท้องป่ะแม่
โดยเจ็บแต่ท้องเรา
เออ นี่แหละพี่น้องก็คือนี่แหละพ่อได้พบหลายคนบอกว่าเอาโชคไส้เคยหน่อยเคยขี่รถจักรได้คือขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้เนาะก็คือนี่แหละเวลาจำเป็นก็พาพ่อไปห้องหมอได้พี่น้อง และมีหลายคนเนาะคิดฮอดน้องโชคไซ ก็มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องโชคไซนี่น้องหยังนี่ชื่อหยัง
น้องดูม
น้องโดม โอเคน้องโดมมาเดี๋ยว มาตั้งกล้องเขาเขากล้องนำกัน เดี๋ยวมีของกินมากินนำกัน มาโชคไซ ไปวางผม มันห่อนเลยสดๆเลย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เออโลเอาเวนดิเอาเปิดโชคไซเปิดลาไหม
อ้าว
เปิดให้น้องชูน้องกิน
ลาดแล้วบ่นี่
เออละรถ
เอาใหม่ก่อนที่
ไม่ว่างใส่นะโชคไซเออนั่นแหละ เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายสิถามโชคไซนำเนาะพี่น้องเดี๋ยวไก่สิถามโชคไซนำ เฮ้ยพักดิ
อืม ลืมผัก
พักน้อง
เอาออกเบิด ผักให้มันหอมซื่อๆ
ไอ้โชคไซ ไอ้ มื้อใดเจ้าเปิดโรงเรียน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง อะไรกินเป็นบ่ได้บ่
จอดแล้วเพชรไปจักลืม
เออเออปัญหาอะไร
จอดนอกมันเพชรไปจัก
กินกิน แปลอัน แปลบ่วงเมื่อไหร่วะมันจังนั้นไปช่วย
หลุดด้วยนะ
แล้วให้เราตรงละ
แซ่บอ
<laughs> แซ่บอยู่ไรลุงแซ่บอยู่
เอ๊ะ
อืมกินกิน กินให้เบิดเด้อ
กินก่อน
ถุงหนึ่งผมได้อาศัยเอาซื้อมาให้
อีดูไหมมาเด้อดูไหม มาเด้อเดี๋ยวได้กิน กินยังอ่ะนะ
กินลูกชิ้นแม่ <laughs> แล้ว พอเราเจ็บท้องบ่
โอ้ย
อืม ห้องนำอยู่พี่น้องเมื่อกี้เห็นอยู่ไก่เห็นอยู่ ไก่เห็นอยู่เพิ่น เพิ่นขับรถสอนพ่อไป ไปโรงหมอโรงหมออันสุขศาลาบ้านที่สว่างนี้
ที่สว่าง
โรงหมอไสสะ
กันก่อน
ฮะ
เก่งกอก
เออประมาณนั้น บ้านเออ
บ้านไหน
จะดง
อ๋อเราไปรถไผ
ฮะ
เราไปน้ำไผ
ไปหมดไหน
อ๋อไปส่ง
ไปส่ง
รถใหญ่พี่น้องเอ้ย
หักเล่าไปแล้วครับ
เออ
เอากวางครับ เอาเก็บสองแล้วครับแล้ว แต่มันขายน้ำ
อ๋อ เนี่ยขนมเฮามาบ่
อืม
บ่ได้มา
อืม
โอ้ยลืมขนม
ทางข้างพู้น
แล้วจะไปแหวะเด้อครับเด้อขนมเด้อ
เลย
บัดเมื่อเด้อสิเมื่ออยู่มื้อนี้
มั่ว
อืมไปแหวะเอาขนมมาสู่น้องดมกินเด้อ
เลย
เอาซื้อมาแพ็คหนึ่ง
เอาให้น้องกินแม่กินน้ำ
ฮะ
เอาให้น้องข้างหน้ากินน้ำ
อืมคิดฮอดลุงพรเยอะ
ขึ้นหอด
ว่าผมไหมเอาดังๆไหมกล้องลุงพรเบิ่ง
ลุงพร
อืม
ร้านโชคไส้ขินหอดลุงพองแห้ง
อืมง่ายกับหิวเขากัน ไก่ <laughs> กับหิวเขาพี่น้องกินน้ำนองซื้อไปน้องกินกินน้ำนอง
เนาะ
มาเนาะเย็บแหนงเด้อ
แล้วเจ็บทำอะไรอันไอ้เขียวนะ
โอ้ยไปหาหมอเป็นทิศใดๆ
เจ็บไปหึง
แล้วเจ็บท้องเป็นหิดหรือเปล่าแม่
เออ
อืม
แต่มื้อนี้แหละ
ไผพาเราไปสั่ง
น้องเคยขอยกิ๊กขับรถก็บ่ได้มื้อนี้เจ็บแห้งคืนนี่กับมื้อนี้
อืม
มีคนแล้วฮะ
ไปตลาดใช่ไหมแม่ไปโรงหมอไหน
ตลาดดง
โรงหมอโรงหมอตลาดดง
เออ
เออ
เบิดหกเจ็ดพันเลยเด้ขายงัวกระเบิด
อืมแล้วเป็นโรคยังไหมคุยบอก
อันว่าอันกระเพาะ
ขออีกดวง
อ๋อกระเพาะริดสีดวง
ว่ากระเพาะแล้วก็ใส่บ้างอิหยังนะมันหักเจ็บมันบ่ได้นอนจักดิคืนนี่นะ
อืม
แม่กับพ่อแม่ลูกบ่นอนก็บ่ได้นอนนำกัน
อืม
ต้มน้ำร้อนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเบิดคืนคืนนี่ก็ได้
โอ้ยจะแม่นเนาะจะแม่นตาสงสารเนาะ
อันกินแล้วละห้ากินน้ำร้อนลงไปแล้วก็ห้า
อืม
ลุกขึ้นมาเมื่อเช้านี่ก็มากินก็ห้าอีกกินน้ำร้อนน่ะจังว่ามันแนวใดยังวะ
ตาสงสารเนาะ
อันแล้วมาคืดคืออันน้ำลูกเนาะ
เป็นห่วงพ่ออยู่
เป็นห่วง
อืมขายงัวพี่น้องไอ้ขายงัวไปรักษาแต่ยังบ่เศร้า
ขายหัวแปดพันยังเงินพันเดียวมื้อนี้
พ่อสงสัย ขายงัวแปดพันบ่
พันเดียว
เหลือเงินพันหนึ่ง
อื้อไปมื้อ
อ๋อ
มันเป็นทิศแล้วเนาะเราอะ
นี้นะ
อ๋อแดงเราเจ็บ
เจ็บแห้งเจ็บแห้งคืนนี้กับมื้อนี้
เจ็บ แห้งแล้ว เจ็บแห้งเลยพี่น้องจนไหายโศกไส้ไปอันไปส่ง
เอาจนนั่งรถบ่ได้
อืม
คุกเตะคุมื้อนะมันไปเองมันไปโรงหมอน่ะมื้อนี้น้องเคยพาไปลูกชายเขามาส่งแต่รถใหญ่
อืมโดน
หยัดหลาย <laughs> เต็มเบ้าแก้ม
ว่าโอ้ยน้อง จะมาสร้างเป็นแนวนี้จะได้ลูกเอ้ยโดแม่ก็บ่ม่วนนะมื้อนี้นะ
อืม แม่นได้ไหมเอ้ย
เห็นลูกหนาบิดหนางออยู่แม่ก็บ่ม่วนเพราะแม่
ทำได้ขายแหวนตุ่มไผ่
อะไรเห็นบักอันนี้มาส่ง
ฮะ
ทำแม่ช่วยนี่ขายแหวนตุ่มไผ่
แล้วออกมามึงออกมาหยังก็เลยว่าถ่าพอมาสะก้อนว่ะ
ขายแว่นเติมใส่อีก
เลย
อืม พี่น้องเอ้ย งัวก็ยังบ่พอขายแว่นที่ ที่มีใส่อีกพี่น้องเอ้ย น้องโชคไส้ว่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นจะขาย
อืม แต่สงสารแล้วเนาะ
จังว่ามันมันขีดพยานมันลุ่มเล่าบ่มันขีดลายดิ
อืม ความคิดก็มีแต่มันยังมาเป็นพยาธิเนี่ย
เออ
ความคิดก็คิดหลาย
มันขีดลายเด้มันขีดลาย มันขีดลายแล้วพยานมันลุ่มเล่าเขาบ่หรือในใดแล้ว ยังว่าอุกกับลูกก็พอสิตายแล้วเดียวนะ
อืม คอยเหมือนเศร้าไว้นะแม่ เรื่องแล้ว เราคิดหลายหน่อยค่อยว่าความคิดเรา
บ่ได้เห็นหน้าหยิหน้าหัวเบิดมื้อ กูมื้อนั้นมา เว้ากับลูกกับหลานหยอกลูกหยอกหลานมันนี่ก็หยอกไผเบิดมื้อมัน
อืมคือสิแม่นเราเจ็บ
หยอกอีอันนี้นะมันมาแต่เก่านะมัน
นี่แม่ แม่ยายของไอ้น่ะของน้องโชคชัยพี่น้องแม่ของไอ้เขียว
อืมสบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็อุกอั่งนำลูกเพิ่นอยู่ลูกเพิ่นบ่สบายพี่น้อง
พอคงสุขใส่
อืมพ่อของโชคชัยอะ ขายงัวไปซื้อไปรักษาเพิ่นพี่น้อง แล้วก็
อืมก็ยังบ่หายก็ขายแหวนอีกวงหนึง
อืมครับ อืม
เบิดบาทนี่เบิดบ่มีหยังบาทนี่นะ จักสิเฮ็ดจังไดหยังวะ
นี่อันนี้ก็เจ้าเฮ็ดหยังต่ำหยังนี่
ตำหูแพดำขายมื้อนั้นก็ได้ สองแสนกับสองร้อยบาท
อืมสองแสนกีบพี่น้องสองแสนกีบก็ประมาณ
สอง อืม
หกร้อยกว่าเจ็ดร้อยประมาณนั้นพี่น้อง
แล้วก็ เอาให้ลูกมื้อซืนนั่น
อืม
แล้วมื้อนี้นั่น มื้อวานนี่ก็ไป มื้อซืนน่ะก็ยังอยู่เพิ่นว่าแม่เอ้ยเงินเฮาพอได้ซักอยู่ดอกว่ะแล้วเลยบ่ได้ให้วานนี่
ซักยาแล้วบ่
ซักยาน่ะ
อ๋อ
มื้อนี้ เอาให้อีกมื้อนี้น่ะพันหนึ่งแต่ยันบ่พอก็เอาแหวนไปอีกวงหนึ่งแหวนน่ะก็อันหาหูนหนึ่งดอกของแม่บ่แม่นของลูกดอกของแม่นี่แม่บ่มี
อ๋อ อืมโดยโดย
เบิดเท่านั้น
อืม โอ้ยแต่สงสารเนาะเราไอ้เขียวก็ได้เรากับ ความคิดเราแหมจะให้ได้ไหม <laughs> ข้อยก็ใช้ให้นำได้จังไง
เท่านั้นแหละแม่บ่มีความเว้า
โดยโดยโดย ตำหูพอได้ขายพี่น้องได้ ใส่รักษาซักยา
ให้ลูกชาย
อืมให้ลูกชายเพิ่นคือไอ้เขียวพ่อของโชคชัยพี่น้อง
แม่ก็บ่
ขอโทษขออภัยแล้วนะพี่น้องเด้อถ้า ผิดพลาดประการใดก็แม่เพิ่นก็คิดหลายนำลูกเนาะ เพิ่นนอนบ่หลับมาหลายคืนแล้วเพิ่นเจ็บไอ้เขียวน่ะ ไอ้เขียวก็คือพ่อของโชคชัยล่ะพี่น้อง
อัน
เพิ่นเจ็บมาจักมื้อแล้วแม่
ไปซักยาตั้งแต่มื้อวันจันทร์วันจันทร์ก่อนพอ
โอ้มื้อนี้ก็วันอังคารพุธบ่วันพุธเลยมื้อนี้
วันพุธแหละ
อาทิตย์กว่าละ
เอออาทิตย์กว่าแล้วไปซักยานะ
อืม
อัน บกมันสิเข้าแห้งนี่นะ ไปเว้าอันนี้เนาะไปเว้าเรื่องเมียเขาก็ถิ่มเนาะ
โดย
เขาถิ่มแล้วเขาบ่ให้หยังเลยบาดนี่มันแล้วมาคิด
อืม แม่นๆพี่น้องนี่คือ
อ่า
ความคิดเนาะเออสิบอกตรงๆเลยพี่น้องว่าเพิ่นคิดความคิดเพิ่นมีหยังก็คือ
เออ
เมียเพิ่นน่ะไปมีผู้ใหม่เนาะพี่น้อง
อืม
เมียเพิ่นไปมีผู้ใหม่แล้วก็ เขาถิ่มเขาปะ
บาดนี้เมียกับอันแม่โชคไส้นี่ผัดตายบาดนี้
อืม ส่วนแม่น้องโชคชัยน่ะเพิ่นเสียพี่น้อง
อืม อืม
เพิ่นเสียหลายปีแล้ว
อืมสามปีแล้ว
อืมแล้วทีนี้เพิ่นไปมีเมียใหม่
แต่มีผู้ใหม่บาดนี้
เมียใหม่แล้วบัดนี้ที่
เขาละถิ่มเพิ่นบาดนี้
เขาเขาถิ่มลาวตอนนี้นะอยู่อยู่เมืองไทยพี่น้อง
อ่า
ลงไปกรุงเทพพู้นแหละ
อ่า
เราก็มีความคิดบัดนี้
มีความคิดแล้วผัวแต่งเมียแป้งบอกว่าสิบ่มีความคิดนี่เขาก็ได้ไปแต่งเขา
อืม อืม อืม
เออมีเฒ่ามีแก่
แม่น
หลายคู่หลายคน
แม่น
เบิดบ้านเบิดเมืองนี่แหละไปแต่งเออเขาไปก็ฮู้เบิดแต่บ้านนี้
เขาก็รู้เบิดเนาะแม่
เขาถิ่มแล้วบ่ได้หยังมาบัดนี้ได้แต่กระโตมามันมีแนวคิดเรื่องคนน่ะ
อืม แต่บัดนี้เราก็
บัดนี้เลยป่วยนำบาดนี้
ความรักความซื่อสัตย์เราก็มีให้เนาะ
เออ โอ้ยเบิดเบิดบ่มีบ่มีไผสำนี่ดอก
อืมโดย
เลี้ยงลูกของเมียน่ะตั้งแต่เดือนสิบสองปีแล้วเมียนี้
โดยโดย
เกี่ยวข้าวแล้วเมียก็หนีไปอัน เกี่ยวข้าวผักคอง
เพิ่นมีเมียใหม่เมียใหม่เพิ่นก็มีมีลูกติดคือกันพี่น้อง
อืม แล้วเลี้ยงลูกบัดนี้เลี้ยงลูกเมียกับลูกตัวเองน่ะซ่ากัน
อืม อืม
ได้ปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มเต็มแต่เลี้ยงลูกเมียน่ะ
เออ อ๋อ
เขาหาก็เอาเมื่อนี่แล้วว่าโอกันนี่เขาเอาเมื่อ
อ๋อเว้าความกันแล้วดีกว่าผู้ใหญ่
แล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วเรียบร้อยแล้วบ่ได้หยังบ่ได้หยังจักอย่างมาแต่โต
มาแต่โตเนาะ
และมันละมีแนวคิดบาดนี่คนผัดคนเป็นพยาธิอยู่แล้วแต่เก่ามันก็เจ็บอยู่หักบ่แห้งกินยาละเม็ดสองเม็ดนี่ก็หาย
อืม โดยโดย
บาดมันเป็นสูตรนี้แล้วมันบ่ มันยังบ่ทันหายเบิดงัวเป็นโตแหละ
อืม
แว้นน่ะก็บ่หลายดอกแว้น
หาหุ้นได้เท่าใด
หาหุ่น
ขายได้เท่าใดแม่
ได้พันห้า
ได้พันห้าร้อยบาท
ได้พันห้าร้อยบาท
อ๋อ
ไปตื่มกันแม่ว่าไม่แม่บ่มีลูกเอ้ยขายหยังกะเบิดขายหยังกะเบิดแม่บ่มีแล้วบาทนี่ตัดตีนแม่ก็เจ็บตัดมือแม่ก็เจ็บว่ะ
อืม นี่แหละพี่น้องเพิ่นอยู่กันอยู่เถียงไร่เถียงนาฟืนไฟก็บ่มีซ้ำมื้อนี้
บ่บ่มี
อ๋อ
บ่มีหยังอยู่ งมกำงมมืดไปนี่แหละ อยู่เถียงนาอยู่กับลูกนี่แหละของแม่กับ
อืม
บ่มีผัวผัวแม่ก็ตาย
อืมโดยโดย
อืมก็อยู่ลูกชายก็นอนเตียงนั้นแม่กับแม่ใหญ่ก็นอนเตียงนี้
อ๋อไอ้เขียวนอนตรงนั้น
เตียงนั้นกับลูกเพิ่นอันได้มุ้งเพิ่นก็ได้
อ๋อ อ๋อมุ้งลายทหารน่ะบ่
มุ้งลายทหารน่ะมุ้งเพิ่น
อ๋อ
นอนกับลูกเพิ่นอยู่เทิงน่ะบางครั้งมาสิเรียกถวยได้ลูก
อืมหากอันมือเว้าความกันว่าไห้บ่
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ ให้นี่แหละ
อ๋อเราก็ไห้พี่น้องไอ้เขียวก็จักมื้อมื้อมื้อใดแม่นเว้าความนะต้นแล้วบ่
วันที่เท่าใดเนาะเสาร์เจ็ดนี่แหละวันที่เสาร์เจ็ด
อ๋อ
เสาร์เจ็ดเดือนหลังนะ
อ๋อเดือนที่แล้ว
บ่แม่นเดือนเออบ่แม่นเดือนนี้เดือนหลังนะจังว่าให้มันก็ได้แม่แล้วว่าน้องแล้วว่าโอ้ยว่าซั่นอย่าให้ห้องก็อย่าชีวิตเฮายังความหวังเฮาก็มีน้องนั่นว่า
อืม อืมแม่นแม่นแหละ
เออบ่ต้องให้ก็อย่าเขา
ชีวิตเราก็สู้ต่อไปแต่
อืม
ก็มันก็ห้ามบ่ได้คือเอาความคิดเรา
มันก็ห้ามบ่ได้เด้
เนาะคนมีความคิดแม่น
แนวคิดมันมันมีแนวคิดเฮาเฮ็ดนำลูกนำเมียดีแสนดีเลี้ยงลูกเมียปีหนึ่งเต็มๆบ่เคยแตะบ่เคยต้องอุ้มตรงโต๊ะอุ้มตรงโตย
อืมตอนนี้เจ้าตัวเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องไอ้เขียวเพิ่นไปโรงหมอ
ไปโรงหมอบ่ทันมา
ตลาดดง ศาสนามาพี่น้อง
หาก็ไปนี่นะ
อืมหากลับไปหว่างนี้ข้อยสวนสวนข่อยอยู่ข่อยกำลังนึ่งลูกชิ้นอยู่
เออ
ข่อยนึ่งลูกชิ้นเดี๋ยวทางโชคชัยไปไสไปส่งอีพ่อก่อนว่าซั่น
จนขับรถบ่ได้มื้อนี้นะจะว่าอุกน้ำลูกคันเว้าหลายแล้ว
อืม ไอ้ชั้นในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องโชคชัยเด้อพี่น้องก็ขอให้อวยพรให้พ่อน้องโชคชัยเนาะหายทุกข์หายโศกเนาะในโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้เพิ่นก็มีความคิดคือเว้านะคือแม่เว้าว่าก็ไก่ก็ฮู้อยู่แต่ไก่บ่กล้าเว้าดอกพี่น้องคันแม่เพิ่นบ่เว้านี่ก็ไก่ก็บ่กล้าเว้าดอกออกสื่อดอกพี่น้องเพิ่นเมียเพิ่นไปมีผู้ใหม่เนาะพี่น้องว่าง่ายๆคือเมียไปมีผู้ใหม่แล้วก็เพิ่นเขาก็มาเป็นความคิดแล้วก็เขากับโรคประจำตัวเพิ่นนำมันก็สิลามไปเลยเลยบัดนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากฝากเป็นกำลังใจให้พ่อหน่อยเด้อพ่อเบิ่ง
ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อหลานแหน่
อืม
เพื่อเป็นกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
โดยขอบใจหลายๆพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี